สวัสดีค่ะวันนี้มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้หยังมาติมื้อนี้ได้หอยนางรมสดจ้ะ หอยนางรมสด สดสดจ้ะพี่น้องจ๋าสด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  หอยนางรมค่ะสิบตัวสิบตัว มาพี่น้องมากินกัน อ่าไปซื้อเพิ่นมาจะไปซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็มีน้ำจิ้มให้มีอ่ามีอัน กระเทียมเจียวบอกจ้ะ อ่าหัวหอมหัวหอมจ้ะแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ อ่าน้ำจิ้มสามรสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ซอสพริกจ้ะมันมีไหมานะจ้ะแล้วก็ผัก ยอดผักกระถินนะจ้ะพี่น้องจ้ะ <coughs> มากินนำกันจ้ะมื้อนี้ อัน ไปซื้อเพิ่นมาสิบตัวจ้ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ในเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อต่อๆไปในเด้อพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้ะเด้อมากินมากินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า มาลองกินว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอัน อันตากฝนไปซื้อตลาด ตากฝนไปซื้ออยู่ตลาดฝนตกเมิดมื้อมื้อนี้พี่น้องจ๋า มาบ่เว้าหลายยายห่างตัวแรกพี่น้อง ตัวแรกจ้ะตัวแรก ตัวแรกตัวแรก มันสิแซ่บบ่มันสิสมคำล่ำลือบ่ จ้ะใส่ใส่เครื่องเคียงก่อนพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาพอดีเนาะจ้ะเนาะเครื่องเคียง ใส่น้ำจิ้มสามรสลงไป จ้ะ แล้วก็ ซอสพริกจ้ะ คำแรกพี่น้อง มาโมมกันเลย อืม แซ่บ พี่น้องจ๋าเขาจะกินยังไง เข้าปากเลยจ้ะ อืม หวานจ่อย อืม แซ่บเสย อืม มากินนำกันพี่น้อง หวานหวานจ้ะ ก่อนอื่นต้องแสะออกก่อนค่ะแสะก่อนจ้ะแสะแสะแสะก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำจิ้มลงไป จ้ะ ตัวที่สองจ้ะ อืม ยอดกระถินจ้ะ อืม หวาน หวานจ้อย เมามันเมามันเมามัน แซ่บเสย จ้ะพี่น้องโอ้ยน้ำหยุดอันน้ำย่อยหยุดหยุด <laughs> น้ำหอยย่อยหยุดหยุด <laughs> มาพี่น้องจ้า โมม อืม แซ่บ ใส่น้ำพริกเผาลงไป น้ำจิ้มสามรสจ้าลงไป ซอสพริกจ้ะ โมม อืม แซ่บเสยพี่น้องจ้า เอ้า ซ่อนข่อยสิบ่หักซะบ่พี่น้อง อืม ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ โมมค่ะ ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่ห้าจ้ะ โมม อืม ฟินเวอร์ อืม แซ่บโพดโพ ฟินฟิน โดนโดนกินเถื่อเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกเมื่อมือมื้อนี้พี่น้องจ้ะ เปิดอันประตูหลังบ้านไว้ได้ยินเสียงฝนตกบ่จ้ะ ฝนปล่อยๆจ้ะ ใส่น้ำจิ้มลงไป ราดจ้ะ ซอสพริกจ้ะ โมม อืม สดมาก แกะสดๆ เดี๋ยวสิมาบอกราคาค่ะว่าซื้อมาตัวเท่าใด เดี๋ยวสิมาบอกราคาจ้ะ โมมจ้ะ อืม อืม แซ่บเวอร์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเป็นกำลังแรงใจให้ เอ่อไอกินมั่วพาทัวร์ในเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งดิ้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 งนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งดิ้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 ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้อง โมมจ้ะ ตัวที่ตัวที่แปด ตัวที่แปดมากินนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ คำนี้ เพื่อทุกคนนะจ๊ะ โมม อืม จวดจาดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ ตัวที่เก้า อืม น้ำจิ้มกับมดพอดีจ้ะ ให้มาพอดีพอดี ไม่ให้มาเผื่อเลยให้มาพอดี ใส่พริกเผาหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ พริกเผานิดนึงนะจ๊ะ โมม อืม โอ้ยสอนข่อยหักพี่น้อง <laughs> หากอรอ พี่น้อง ซ่อนหักจะซ่อนหักซ่อนหักคอรอ เป็นยังกระสิหมดแล้วจ้ะ หมดแล้วหมดแล้วตัวสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ กินนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ แซ่บๆฟินฟินฟินเวอร์ มาพี่น้องจ๋า คำสุดท้าย ตัวเอาว่าแม่นโตสุดท้ายจ้ะ จวดจาดฟาดบึ้มฟินเวอร์ อร่อยแซ่บผ่านสด เยี่ยม โมม อืม หมด <laughs> หมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสิบโตพอดีเลยจ้ะ พอดีฟินแล้วก็แซ่บ ชงนราคาอยู่ที่ ตัวละสามสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋า ซื้อมาตัวละสามสิบบาท แกะให้พร้อมเพิ่นแกะเพิ่นเฮ็ดให้พร้อมให้ให้เครื่อง ให้เครื่องมาพร้อมจ้ะ ตัวละสามสิบบาท ถือว่าโอเคผ่านจ้ะสดอร่อย ฟินเวอร์จ้ะพี่น้องจ้ะหมดแล้วจ้ะ จะได้อำลาพาจากไปแล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดฝากกดติดตามไอซ์กินมั่วพาทัวร์แฟนเพจด้วยนะคะฝากติดตามในเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีนะคะ